สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกโบวี่เกรดพรีเมียมมาแบ่งปันให้นะครับผมของเข้ามาใหม่นะครับสวยจัดเลยนะครับผม นี่ สินค้าพร้อมกล่องบุโฟมเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับผม เกรดพรีเมียมนะครับเอาไปเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผมของดีแน่นอนนะครับผม ทรงโบวี่นะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับตัวกระดุมล็อกสิงโตแกะลายนะครับผม ปลอกสวยงามแน่นหนาเข้ารูปแบบพอดีเป๊ะนะครับผม ปลอก2ชั้นนะครับ3ชั้นนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม1ชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับแกะลายทั้ง2ด้านนะมีที่ร้อยเข็มขัดปลอกหนังวัวแท้นะครับผมตรงกลางทำสีเข้มนะครับสวยจัดนะครับผม ล็อกแน่นหนานะครับพร้อมพกพานะครับผม ความยาวรวม 10.3 นิ้วนะครับเหล็ก เทพนะครับผม M390 แข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันให้ความยาวใบมีด 5.5 นิ้วนะครับทรงโบวี่นะครับใบมีดทรงสวยมีมิติมากนะครับผม นี่ ตรงนี้ปัดเงานะครับ2สีนะครับ ตรงนี้ปัดเงาตรงนี้ขุ่นนะครับผมสวยงามมากนะครับผม ความยาวใบมีด 5.5 นิ้วยาวรวม 10.3 นิ้วความกว้างใบมีด 1.3 นิ้วสันหนา 4 มิลนะครับปลาย slope 2.5 มิล แข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ laser number ที่ผลิต ตรงสันทุกเล่มนะครับผม เลือก number ไม่ได้นะครับผมมีของมาแค่10 เล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยแบ่งปันให้ราคาเบาๆนะครับผม900 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ด้ามจับไม้ชิงชันนะครับผมลายสวยนะครับผมยึดหมุดโมเสส2ตัวคอเป็นเลสปัดเงากระจกแบบสวมนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ ด้ามจับไม้แท้ไม้ชิงชันลายสวยนะครับผมแบบประกบ2ฝั่ง หมุดโมเสสตัวใหญ่นะครับฝั่งละ2ตัว4จุดนะครับสันท้ายมีรูรอยเชือกห่วงทองเหลืองนะครับผม งานดีเนียนกริบนะครับเล่มนี้รับประกันนะครับด้ามจับเซาะร่องนิ้วสวยงาม900 บาทเท่านั้นนะครับได้สินค้าตามภาพเลยนะครับผมรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ หมดแล้วหมดเลยผมขายสินค้าแบบหมุนเวียนนะครับ ถ้าเล่มไหนจะขายดีก็จะสั่งมาใหม่แต่ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับผม เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับรับประกันความพอใจให้เลยนะครับสวยตรงปกคมกริบนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนักมีดเปล่าๆนี่260 กรัมนะครับผมพร้อมปอก317 กรัมนะครับผมพร้อมปอกนะครับผม สันหนา4 มิลแข็งแรงแน่นอนนะครับเดี๋ยว มาดูความคมกันนะครับผม คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผม เป็นมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับผมพี่ๆท่านไหนชอบเอาไปสะสมพกป้องกันตัวสบายนะครับผม ยาว 10.3 นิ้วเป็นมีดพกสั้นนะครับงานดีเนียนกริบนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม ของดีแน่นอนนะครับเข้ามาใหม่10เล่มหมดแล้วหมดเลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกทาง LINE OA ที่สุดนะครับเดี๋ยวจัดโปรให้ทาง LINE OA นะครับราคาเบาๆนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม ได้กำไรเบาๆนะครับมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับหมุดโมเสสลายตัวใหญ่นะครับผม ของดีแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม นี่ กาดเป็นแบบสวมนะครับผมงานดีเนียนกริบนะครับไร้ รอยต่อนะครับผม พร้อมปลอกเกรดพรีเมียมนะครับกล่องบุโฟมเกรดพรีเมียมนะครับผม ปีใหม่นี้เอาไปเป็นของฝากได้สบายนะครับใบมีดทรงสวยนะครับสันปลาย slope นะครับผม <coughs> แนะนำนะครับเล่มนี้นะครับผมใครไม่มีไว้มีเก็บไว้นี่เอาไปโชว์ได้สบายนะครับใช้งานได้ จริงนะไม่ใช่มีดโชว์นะครับผมโดนไปนี่รู้จักเลยนะครับผม ทรงโบวี่นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะนำมีดสวยๆมีดพกมีดพับมีดเดินป่าหลายๆแบบเกรดพรีเมียมที่หาที่ไหนไม่ได้มา นำเสนอแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันในราคาไม่แพงนะครับผม ส่วนเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับพร้อมปลอกหนังแท้แกะลาย3ชั้นนะครับ กระดุมแกะลายสิงโตนะครับ900 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจทักมาได้เลยแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ